ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาปิดสมุดบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับ วิธีการปิดเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ เรามาดูกันเลยหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพีรพลมีเดียให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาปิดสมุดบัญชีธนาคารกสิกร ซึ่งมันมีวิธีการปิดอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะ ก็คือเจ้าของผู้เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วนะครับ แต่ผู้ป่วยติดเตียงนะครับทำอย่างไร อันนี้เรากล่าวบอกเขาว่า ปิดบัญชีธนาคารให้หน่อยนะครับ แล้ว ผู้มอบอำนาจต้องไปปิดบัญชีของธนาคารของ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้ว ต้องเซ็นใบมอบอำนาจอะไรไหมนะครับ เซ็นเอกสารอะไรไหม อันนี้คือเซ็นด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะให้เซ็นเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะให้เซ็นทั้งหมดกี่แผ่นก็ไม่รู้นะครับ แต่เซ็น2แผ่นนะ เซ็น2แผ่นนะครับ เป็นการปิดบัญชีธนาคารกสิกรแล้วก็บัญชีธนาคารนั้นจะหายไปเลย นะครับ ขั้นตอนการปิดเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ ขั้นตอนการปิดบัญชีธนาคารของกสิกรกันเลย นะครับหนึ่งก็คือเตรียมสมุดบัญชีคู่ฝากแล้วก็ อะไรนะครับ แล้วก็บัตร ประจำตัวประชาชน แล้วก็ เจ้าของบัญชีต้องไปเอง ถ้าเจ้าของบัญชีไม่อยู่ทำยังไงนะครับ ก็ให้ผู้มอบอำนาจไปปิดบัญชีธนาคารให้นั่นเอง มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่เจ้าหน้าที่เขาจะให้เราเซ็นนะครับ แล้วเราก็บอกเจ้าหน้าที่ว่ามาปิดบัญชีธนาคารเราก็รอคิวไปเลย พอถึงคิวเสร็จเนี่ย เราก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่ามาขอปิดบัญชีธนาคาร แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราเซ็นยินยอมนะว่าเราต้องการที่จะปิดบัญชีธนาคารนะ แต่ปิดบัญชีธนาคารเพื่ออะไรป้องกันมิจฉาชีพแอบเอาเลขที่บัญชีไปใช้ นะครับ ในทางที่ผิดนะครับ ในทางที่ผิดมากเลยนะครับ ก็เราก็เลยปิดไปเลยดีกว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แค่นี้บัญชีของธนาคารมันก็จะหายไปแล้วนะครับ สมมุติถ้า ผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติผู้ป่วยติดเสียชีวิตไปแล้วทำอย่างไร อันนี้ เราก็ ทำไงครับ เราก็มาบอก เราก็ให้เขาแบบฝากมาบอกว่า มาบอกเขาว่าปิดบัญชีธนาคารให้หน่อย แล้วก็ผู้มอบอำนาจต้องไปบอกเขาว่ามาปิดบัญชีธนาคารให้หน่อยปิดบัญชีให้หน่อย ปิดบัญชีธนาคารกสิกรให้หน่อย อะไรนี่แหละนะครับ แล้ว เขาเนี่ยจะให้เราทำไงครับ เขาจะให้เราเซ็นใบมอบอำนาจนะครับใบมอบอำนาจเวลาเราจะปิดบัญชีนั่นแหละนะครับเราก็เซ็นไปเลยนะครับ2แผ่นนะครับหลายแผ่นหน่อยนะ บัญชีธนาคารนั้นก็จะหายไปเลยมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับโอเคก็จบกันลงไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะปิดบัญชีธนาคารก็จะประมาณนี้เลยหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ